สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อ่ะ มาอีกหนึ่งรอบสำหรับพัฒนานะคะทุกคน ได้บ่ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็จะได้ใบแบบนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครดูคลิปเมื่อวานก็ได้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาเพิ่มเติมชุดแค่นั้นเองนะคะทุกคน ถ้าใครมีทุนก็ใส่6ไปได้นะคะ ใส่6ไปได้นะ นี่ที่ยิงไป231ทุกคน อันนี้ไม่อยากจะพูด แต่ว่าอันนี้ ที่จริงอยากให้แบบ51 54 58ด้วยนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้อะแต่คนมันเยอะแล้วว้าว51 54 58 เอาไงอ่ะทุกคน 21 25 28 32 36 39 10 14 17ประมาณนี้ค่ะ ใช่ไหมทุกคน เอาละ ประมาณนี้แหละทุกคน นี่นะคะทุกคน อีกไป231นะทุกคน แก้วก็แบบ ถ้าจะไป5ก็ได้นะคะ51 54 58แต่ว่ามันเยอะเกินไปมี อะ <laughs> ไม่รู้ปวดหัวมากเลยสำหรับเราวันนี้นะทุกคน วันนี้ไม่มีวัดชุดวัดใจให้นะ นะครับ ประมาณนี้แหละ นี่ชอบ ชุดก็ไปชุดค่ะ3516 35 16อยู่ตรงนี้นะคะ16 16 07อ่านได้ไหม16กับ07 1 2 3นี่เห็นไหมนี่นะทุกคนไม่มีอะไรมากมายนะทุกคนนะ ประมาณนี้แหละนะผิดถูกอย่าว่ากันนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แก้วก็อาจารย์เดานะทุกคน ขอให้โชคดีนะ อาจารย์เดา ขอให้โชคดีค่ะ